สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกครั้งนะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะคะ เมนูวันนี้ก็คือลาเต้ปั่นค่ะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะ ราคาขายนะคะก็อยู่ที่ 30 บาท 35 บาทได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ป้าใช้เป็นเนสกาแฟตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเนสกาแฟบาริสต้านะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเลสคัพก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ ผงเนสกาแฟค่ะ ที่ 4 ช้อนชา เมนูนี้ก็เป็นเมนูชงเลียนแบบกาแฟสดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราใช้เป็นตัวเนสกาแฟนะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะที่ 50 ml ค่ะ ต่อมาเป็นครีมเทียมค่ะ ใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาน้ำตาลทรายค่ะ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ ก็จะหวานพอดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ลดเพิ่มน้ำตาลทรายได้เลยนะ ต่อมาตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ 45 ml ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ที่ 45 ml สุดท้ายค่ะ เป็นนมสดเมจินะคะ ตัวนี้เราจะขาดไม่ได้เนาะ ในเมนูลาเต้ต้องมีนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราเตรียมน้ำแข็งค่ะ ที่พูนแก้ว 22 ออนซ์ ก็นำลงไปปั่นเลยนะคะ ค่ะ ปั่นให้กาแฟเนียน เนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับเมนูลาเต้ปั่นวันนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ